คนที่สูบบุหรี่ เวลาเขามีอาการ90%เขาจะโทษตัวเอง อันนี้เป็นเรื่องปกติ เขาอะเหตุผลที่เขาไม่มาหาหมอเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขารู้ว่ามันเป็นอะไรที่เขาสร้างเอง อันนี้เป็น psychology เป็นจิตวิทยาเลย อันนี้ผมอยากให้เราตั้งใจฟังนะครับ คนส่วนใหญ่คล้ายๆคนจรรู้อยู่แก่ใจว่าสิ่งที่เราเป็นไอหอบเหนื่อยเสมหะเนี่ยมาจากบุหรี่ล้วนๆแต่ไม่มาหาโรงพยาบาล ไม่มาหาแพทย์ขอโทษเพราะว่ารู้อยู่แก่ใจว่าเป็นสิ่งที่เขาสร้างเองก่อให้เกิดเอง มีกิ้วอยู่ลึกๆนะครับ มีการโทษตัวเองหรือเราเรียก self blame อยู่ลึกๆนะครับเมื่อไหร่และจะไม่กล้ามาโรงพยาบาลเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเขากลัวได้ยินข่าวร้าย เราจะได้ยินอยู่บ่อยๆว่าผู้ป่วยสูบบุหรี่เนี่ยไม่ยอมเอ็กซเรย์ เพื่อถามว่าทำไมไม่เอ็กซเรย์ล่ะเขาไม่อยากรับรู้ เขาไม่อยากรู้เลยว่ามีจุดหรือมีก้อนหรือเปล่าเพราะถ้าเมื่อไหร่เขารู้ว่ามีจุดมีก้อนนะนั่นแหละเขาจะรู้เลยว่า มาละเวลาเขามาละ ดังนั้นมันจะมี3หัวข้อ guilt self blame แล้วก็ fear guilt ภาษาไทยไม่รู้นะ self blame ก็คือโทษตัวเองแล้วก็กลัวที่จะเป็นโรคมะเร็งโรคร้ายคุณจรมีของพวกนี้ไหมครับ
ไม่มากเท่าไหร่รู้ผมเป็นเองแต่ ไม่มากใช่ไหม
โอเค
รู้ผมทำผิดแล้วก็โอเคแต่ผมทำเองแล้วก็ ลงตัวตัวเองก็ไม่รู้ทำอะไรดีใช่ไหมแล้วก็นอกจากนั้นไม่มีเท่าไหร่ใช่ไหม
คุณจรเนี่ยมีบุคลิกคือรู้ว่าตัวเองเป็นคนสร้าง แต่ก็พร้อมที่จะแก้ด้วยไง
เออ
อยู่แบบเป็น engineer personality ไงวิศวะ personality คือเหตุและผลไง You get my point, right?
เข้าใจครับ
Your personality is different because you know it's self-inflicted and you're ready to handle it yourself.
Fix myself, yes.
Yeah, you're responsible. แต่ว่าคนส่วนใหญ่
อืม
อาจจะยังไม่มีบุคลิกที่จะยอมรับแล้วก็แก้ตนเอง นั่นก็อาจทำให้เขาอ่ะเป็นทาสของบุหรี่หรือว่ากลายเป็น chronic smoker อยู่ตลอดเวลาแล้วเกษียณทำอะไรฮะทุกวันนี้ตอนนี้ไม่ได้ออกเรือละอยู่บ้าน
พวกคุณจะออกเรือเรานี้จะเชิญคนไปด้วย
<laughs> จริงไหมครับ
จริง
แต่
มีจอไว้เพิ่งทำให้เรียบร้อยแล้วก็จอไว้โดนล้างแล้วก็เช็คเครื่องแล้วก็
ใช่
ลงน้ำไป
ครับแต่อย่าพาผมไปไกลมากนะเดี๋ยวต้องกลับมาโรงพยาบาลด้วยนะ <laughs> ดีครับยินดีครับทีนี้ถ้าคุณจรอยากจะแนะนำ เด็กรุ่นใหม่ หรือ รุ่นน้องก็ได้ที่กำลังสูบบุหรี่อยู่ ผมเชื่อว่าหลายคนคงรู้เรื่องถุงลมโป่งพอง
อืม
ไม่มีใครไม่รู้หลายคนคงรู้โทษของบุหรี่ ไม่มีใครไม่รู้แล้วผมก็คิดว่า นี่ไม่ใช่เป็นเวทีที่เราจะมาพูดอีกผมเชื่อว่าเราทุกคนคนที่ดูอยู่ก็รู้หมดแล้วล่ะครับ แต่อยากจะให้ฟังจากคุณจรนะฮะที่ อาจจะเตือนเรานิดนึงหรือแบ่งประสบการณ์เรานิดนึงว่า ถ้ายังสูบอยู่เหตุผลอะไรที่เราควรจะรีบเลิก
เสียใจที่ไม่ได้เลือกก่อน แย่ขนาดนี้นะครับ แต่ดีใจที่เลิกแล้ว <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร แต่ว่า มัน ไม่ได้ช่วยเหลือ เลยนะ บอกไปแล้วมันเสียดายดังเยอะนะบุหรี่มันแพงแล้วก็ทำลายโบสถ์ด้วยทำลายชีวิตก็ ไม่เห็นมีประโยชน์รู้มันอาจจะอร่อยดีอะไรอย่างนี้นะแต่ ไม่รู้ <laughs> พูดไม่ค่อยได้ใช่ไหม ทุกคนรู้แล้วก็ผมดีใจเองที่เลิก แล้วก็
If you have to tell yourself back in the days, what will you go back and tell yourself? จะกลับไปบอกตัวเองในยุคนั้นว่าไง
จริงนะ30 ปีที่แล้วตอน ก่อนมาที่นี่มันไม่คิดว่ามันจะอยู่ อายุเยอะขนาดนี้นะครับคิดว่าไม่ถึงนะชีวิตผมมัน
อืม
อยู่ที่อเมริกากลางมีเรื่องเยอะเท่านั้นแล้วก็ รุ่งแรงอยู่รอบตัวตลอดอะไรอย่างนี้แล้วก็ อยู่บนทะเลคิดว่าจมน้ำได้ก็โอเคอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็เตรียมใจไว้ตลอดมันอาจจะไม่รอดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ไม่คิด แล้วก็ถ้าพูดกับตัวเองจะเป็นอย่างนี้คิดว่าไม่ฟัง ใช่ไหม กลัวว่าปัจจุบันนี้นะ เด็กอาจจะคิดว่า โลกจะเสียใช่ไหมอากาศจะเสียเขาพูดถึง โลกร้อนอะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่มีอนาคตแต่จริงๆถ้าไม่มีก็ อาจจะมีแต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ ถ้ามีสุขภาพดีก็จะสู้ง่ายกว่าถ้าสุขภาพแย่แล้วก็
อ๋อ
ถ้าสูบบุหรี่สุขภาพไม่เท่ากับ ถ้าไม่สูบนะครับก็ไม่รู้จะอธิบายดีกว่านี้เขาอาจจะสำนึกอย่างนี้เพราะว่า
อืม
นะ
โอเคเดี๋ยวขอดัดคำพูดนิดนึงเผื่อบางคนจับ message คุณจรไม่ได้เผื่อนะครับ แต่ว่าคุณจรพูดภาษาไทยโอเคมาก คุณจรแค่จะพูดแค่นี้เลยครับว่า โลกร้อนฝุ่นสภาพอากาศที่มันเปลี่ยน เราอาจจะหยุดยั้งมันไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราทนทานต่อการเปลี่ยนแปลงรอบก็คือสุขภาพเรา โลกมันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วครับแล้วมันไปเปลี่ยนในทิศทางที่มันอาจจะดูไม่ค่อยดีนะครับโดยเฉพาะบ้านเมืองเราฝุ่นอย่างเงี้ยอากาศอย่างเงี้ยแต่ถ้าปอดเราดียังไงมันก็ยังสู้กับสิ่งแวดล้อมตรงนี้ได้อยู่ดีแต่ถ้าเทียบกับคนที่เป็นปอดอักเสบถุงลมโป่งพองแล้วอากาศเปลี่ยนวันนั้นแหละเป็นวันที่ อาการคุณจะเริ่มมาก่อนชาวบ้าน ดังนั้น ผมว่าผมสรุปคุณจรได้โอเคไหมครับ โอเค
Perfect
ครับจริงๆใจผมอยากให้คุณจรพูดภาษาอังกฤษนะแต่ว่าคุณจรเขาเกรงใจ
ขอบคุณครับ
<laughs> คนที่ดูมากเขาก็พยายามพูดภาษาไทยให้ผมนะผมเดาได้เพราะ คือฝรั่งเนี่ยเวลาถ้าเขาพูดภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะสื่อได้เห็นภาพมากกว่าแต่นี่เขาพยายามจะเปลี่ยนภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทยเพื่อเรานะครับก็หวังว่าเราคงได้ประโยชน์ คำถามที่มักจะถามว่าทำอะไรเป็นวิธีที่เลิกบุหรี่ได้ดีที่สุดนะครับ หมากฝรั่งแพทช์นะครับบุหรี่ไฟฟ้านะครับหักดิบ หรือเข้ากระบวนการใช้ยา เขาเรียกว่ายาถ้วยถอนบุหรี่นะครับ ปัจจุบันแล้วก็ยังไม่มีอะไรดีเท่ากับหักดิบ นะครับหรือเราเรียกว่า cold turkey นะครับซึ่งคุณจรก็ได้ทำ หมากฝรั่งบุหรี่ไฟฟ้าผมพูดไปหมดละบุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้เป็นตัวทดแทนการเลิกบุหรี่นะครับก็เป็นข้อมูลมีผู้หลักผู้ใหญ่ออกมาพูดหมดแล้ว อย่าเผลอไปใช้ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมอยากจะแบ่ง สำหรับผมนะคนที่เลิกบุหรี่หักดิบได้ ฟังดีๆนะครับ เคสเดี๋ยวให้เราคิดตามนะครับ ผมอ่ะจะได้รับปรึกษาก้อนในปอดเยอะมาก คนไข้ที่มาโดยเฉพาะมาจากต่างจังหวัดมาปรึกษาด้วยเรื่องก้อน ส่วนใหญ่มะเร็งอยู่ละพอซักประวัติไป สูบบุหรี่แล้วคนต่างจังหวัดเวลาสูบเขาสูบจัดนะคุณจร วันละ2 ซองเป็นช่างบ้างเป็นชาวนาบ้างนะครับ
อืม
บางคนเป็นคนจีนอย่างเงี้ย habitual จากครอบครัวสูบหนักมาตลอด แล้วเขาบอกเขาเคยเลิกบุหรี่แล้วเลิกไม่เคยสำเร็จกลับมา 2-3 เดือนไปเจอเพื่อนไปเจอความเครียดก็กลับมา เดี๋ยวดูนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาเลิกได้ข้ามวันข้ามคืน overnight หยุดเลยครับ และเดี๋ยวให้เราเป็นคนตัดสิน เพราะว่าผมอยู่กับวงการนี้มา10 กว่าปี ผมเห็นแล้วผมก็เชื่อว่าคนที่บอกว่าเลิกบุหรี่หักดิบไม่ได้ ทำไม overnight คืนนั้นกลับบ้านปุ๊บเขาเลิกได้เลย เมื่อหมอพูดแค่คำเดียวว่า ผมสงสัยว่าคุณเป็นมะเร็งนะครับ ผมจะต้องส่องกล้องเข้าห้องผ่าตัดไปตัดชิ้นเนื้อมาตรวจ แล้วนัดอีกทีมาส่องกล้อง พอนัดถามนะร้อยผมจากคำนวณนะครับที่ผมสังเกตในเคสของผมมากกว่า 90% กลับบ้านไปคืนนั้นเลิกบุหรี่ คำถามคือ คนคนหนึ่งและคนที่ผมตรวจพวกนี้ไม่ใช่อายุ 20 30 40 นะคุณจรอายุ 50 บ้าง 60 70 แปลว่าเขาสูบมาแล้ว 20-30 ปีเป็นอย่างน้อย 20-30 ปีสูบมาอย่างน้อยวันละ1 ซองมาทั่วชีวิตติดเหมือนคุณจรชอบเสพแต่กลับบ้านไปเลิกได้เลย คุณจรคิดว่าอย่างไรครับทำไมเขาถึงเลิกได้
ต้องตัดสินใจเลิก มัน อธิบายมากกว่านี้ไม่ได้
ครับ
ผมตัดสินใจจะเลิกก็เลิกใช่ไหมไม่ต้อง
คุณจรก็เหมือนเคสที่ผมกำลังบอกตัวอย่าง คุณจรรู้ไหมครับว่าวันที่คุณจรมาเนี่ย ผมยื่นอะไรบางอย่างให้คุณจรดูทำให้คุณจร ตื่นตัวทันทีว่าเฮ้ยเรามาอยู่จุดนี้ได้ยังไงคือสติมันมาทันทีเพราะความกลัว
อืม อืม พูดถูกครับ
วันที่ผมให้ดูตัวเลขเนี่ยสมรรถภาพที่แบบไม่ถึง 35% เนี่ย กราฟที่เราเป่า CT scan โอ้โห ผมบอกคุณจรว่า แย่มากแล้ว ถ้าไม่หยุดภายใน3ปีข้างหน้าไม่น่าจะช่วยได้ยาก็เอาไม่อยู่
ครับ
เช่นเดียวกับคนไข้มะเร็ง เมื่อผมหรือแพทย์ยื่นให้ดูว่าเนี่ยดูก้อนสิครับ คนไข้เลิกได้คืนนั้นเลย สรุปสิ่งที่ผมจะสรุปให้เราฟังคืออะไรรู้ไหมครับ ความอยาก เอาชนะด้วยความกลัว กิเลสเอาชนะด้วยความกลัว ส่วนตัวนะครับอันนี้ขอโทษนะใครไม่เห็นด้วยขออภัยนะครับแต่ ผม ได้สรุปและตกตะกอนเรื่องนี้ในชีวิตสำหรับคนไข้ที่เสพหนักๆวิธีจะเอาชนะได้คือมนุษย์นะครับ มนุษย์จะเลิกอะไรบางอย่างได้หนึ่งเขาต้อง กลัวมากๆกลัวตายหรือกลัวสูญเสีย ผมก็เลยจะบอกว่าความกลัวเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากเลย จริงๆแล้วความกลัวนี่แหละเป็นอาวุธที่จะทำให้เราเนี่ยกล้าที่จะเดินออกหรือเลิก พฤติกรรมอะไรบางอย่าง แต่คำถามคือ ความกลัวนั้นนะ มันถึงจุดที่มันทำให้เราเลิกได้หรือเปล่า กลัวนิดกลัวหน่อยมันเลิกไม่ได้ มันต้องถึงจุดที่กลัวมากๆจริงๆมันจะเลิกได้ทันทีเพราะอะไรรู้ไหมครับคนไข้ทุกคนที่มาหาผม ผมก็ถามนะว่าทำไมเลิกได้ล่ะทั้งที่คุณก็รู้อยู่แก่ใจ ก็บอกพอหมอเปิดให้ดูผมกลัวแบบวับไปถึงขาเลยนะ ผมกลัวขึ้นมาทันที แล้วผมก็คิดยังไงให้ตายผมก็จะไม่จับบุหรี่ นั่นเลยครับแล้ว คำพูดอย่างนี้ไม่ใช่เป็นแค่คนไข้คนเดียวตลอด10 ปีนี้ผมเจออย่างนี้ตลอด So my success story has always been fear factor, and that's what I use for you, to be honest.
โอเค โอ เค
Today I'm telling that. So ไม่ได้บอกว่าหมอเนี่ยไปขู่คนไข้หรืออะไรนะครับบางทีเนี่ย ผมอยากจะให้เรารู้ว่า สำหรับใครที่เสพด้วยเรื่องอะไรก็ตาม ลองโฟกัสในสิ่งที่ผมพูดคือ จิตวิทยามนุษย์ บางทีเนี่ยความอยากหรือกิเลสมันเอาชนะด้วยสติไม่ได้ ถ้าคนไหนเอาชนะด้วยสตินี่ก็สุดยอดใช่ไหมครับเดินสายธรรมใช้สติคุมอันนี้เก่งมากเหมือนคุณจอนก็มีสติแรงมาก แต่บางคนเนี่ยสติเอาไม่ได้ครับวิธีเดียวคือความกลัว งั้นก็ฝากว่า สำหรับผมนะครับใครอยากเลิกก็ลองสร้างความกลัวอะไรบางอย่างให้กับตนเองดู จินตนาการหรือ vision ดู visionary ดู set vision อะไรบางอย่างให้เราคิดว่าถ้าเราอยู่จุดนั้นแล้ว เราจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมันมีนะครับมันมีคนเขาทำอย่างนี้นะครับเขาจะให้เขียนออกมาว่าสมมติถ้าวันนี้คุณเป็นมะเร็ง อะไรที่คุณจะเสียดายเขียนออกมา อะไรที่คุณอยากจะทำเขียนออกมา อะไรที่คุณคิดว่าคุณไม่เคยได้ทำแล้วคุณอยากจะรีบทำมันถ้าคุณมีเวลาแค่1 เดือน อันนี้มันมีคอร์สมันมีแนวทางแต่อันนี้เวสรุปคือผมต้องการจะบอกว่าความกลัวเนี่ยช่วยได้เยอะ ซึ่งวันนี้เนี่ยคุณจอยได้สรุปให้เรา ผมอาจจะพูดนานขออภัยแต่ว่ามันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งอยากให้เราได้เห็นนะครับคุณจรได้เป็นตัวอย่างที่ดีที่แสดงให้เห็นว่า อันนี้ขนาดคนที่เขามีการศึกษาสูงๆนะครับ คนที่เขาอยู่ในวงการความเครียดสูงๆเขาตกเป็นแพะของการสูบบุหรี่ได้ง่ายมาก นะครับดังนั้น จะต่อให้การศึกษาสูงหรือน้อยหรือมากไม่เกี่ยวเลยครับใครก็ได้ครับของพวกนี้ การเสพติดมันเข้าใครออกใครได้หมดเลยครับดังนั้นอย่าเพิ่งรู้สึกกิ้วอย่าเพิ่งรู้สึกว่า เราต้องไปโทษตัวเองถ้าเราตกอยู่ในตรงนั้นแล้วหาวิธีออกมาให้เร็ว คุณจอห์นพูดแล้วว่ามันไม่ใช่แค่ดีต่อสุขภาพมันประหยัดเงินไปได้เยอะแล้วก็สุขภาพนอกจากสุขภาพกายสุขภาพของเราก็ดูดีขึ้นนะครับ
I really am grateful to have met you. I'm really grateful to have this opportunity to maybe pass on your message to whoever might need it, that smoking is a very, very <laughs> bad thing to do. It's not a secret, it's a fact. Everyone around the world knows this, and we still do it. And maybe we should stop.
Okay.
And if you do, you'll have a better life. I guarantee it. I know. I'm living proof. I don't really think of that.
Okay.
I'm just going along with the program right now, and I don't have any plans for the future. I pretty much organized everything. So if I leave this world, everything's organized, and I'm at that stage. All I want to do is make merit and do the right thing. I believe that you should do good things, and that if you don't, then you're going to pay for it. <laughs> That's about it. I do believe in God.
Okay.
I'm not a zealot. I practice Buddhism. I was born an Anglican, but I believe in all religions. All religions have good things to them, and mostly they try and teach people to be good people and respect the world and respect each other.
Yeah.
And if that's religious, that's me. I want to respect everybody and respect the world that we live on as well. Help yourselves.
Yeah.
Be kind to yourself. That's it. Thank you once again. It was a meaningful conversation.
ครับขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีครับ